สวัสดีครับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมารีวิวของเล่นลูกโป่งนะฮะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ลองเล่นดูเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ดูมันเล่นยังไงวะ
เล่นตรงนี้
อ๋ อเล่นนี่มาเลยมาดู อันนี้นี่คือปรับให้มันฟองนะเห็นไหมเห็นไหมลูกมันจะขึ้นฟอง เห็นไหมจะขึ้นฟองโอเค วันนี้ป๊าป๊าจะสอน หนูเล่นเป็นเปล่า หนูเล่นเป็นไหม
ก็มาแล้ว
เล่นเป็นไหม ถือก่อนถือโชว์ก่อน ว้าว อ่ะมานี่ป๊าป๊าจะให้ดู เล่นยังไงวะ
เป่าฟอง
อ๋อรู้แล้วป๊าป๊ารู้แล้วเอามินี่จับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนหนูยิ้มปล่อยก่อน
หนึ่ง สอง
นี่ต้องทำอย่างนี้ถอดออก ถอดออก ปล่อยปล่อย ป๊าป๊าทำให้ดูก่อน
ไหน
หนูก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ อุ้ย คืออะไรวะ อ้าวไม่เห็นมีฟองเลย
เห็น
อย่าทำน้ำอย่างนี้นี่
ว้าว
สุดยอดไหม
ได้
นี่อีก เดี๋ยว one two
ไปเลย
three
นี่ไปเลย ว้าวว้าวว้าว ไม่ ทำไมไม่ไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดีดีดี นะ
อย่าเล่นอย่างนี้ นู่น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  โอ้ จับเลยจับเลยโอ้
ไม่จับไม่ได้ อ่ะ ทำไมไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องจับอันนี้ป๊าป๊าจับให้
ดึง
ไม่ดึงอย่าดึงออกมันหกมันหก
ดึงขึ้นมา
มันหกปล่อยปล่อยปล่อยป๊าป๊าจะทำฟองให้
ได้
ได้เลย วันทูไปแล้วนั่นไปแล้วนะ
เอา เปียกเปียก โอ้ไม่นะ ว้าว
บนหัวนะ นู่นข้างหลังนู่น โอ้ไม่นะ
มา ไปแล้วน่ะ
นั่นบนหัวนะ
จับได้ จับได้
นี่
จับได้ จับได้ มา
อาไมวันทู ว้าว
เอาไม่ กูจะปั๊มหนีไปแล้ว
วัน ทู
โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม มุมมันไปแล้ว
ดีใจไหม หนึ่งสอง
พอ ว้าว
บนหัวเนี่ย
จับ ได้
โอเค